วันนี้จะพาน้องแพนเข้าป่า เข้าป่าไปไหน
เขาบอกไปหาเห็ด
หาเห็ด เห็ดอะไร
เห็ดไข่
เห็ดไข่กับเห็ด
พึ่ง
เห็ดผึ้งแล้วก็เห็ด
หอม
เห็ดหอมแล้วก็เห็ด เห็ดอะไรเห็ดแป้งแล้วก็เห็ด
แป้ง
เห็ดปวก ไป
บัว
มีบ่นอ อะไรจักดอกบ่นอ <laughs>
ทำไมเขาเอาขยะมาทิ้งตรงนี้
เออ เนี่ย คนไม่รู้จักถังขยะก็มี ที่ทิ้งขยะก็มี ไม่ยอมทิ้ง ทิ้งไม่เป็นที่ นิสัยไม่ดี
ทำไมไม่ต้องทิ้งตรงนี้ล่ะ
ฮะ
ทำไมไม่ทิ้งตรงนี้ทิ้งตรงนี้ทำไม
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทำไมก็มาทิ้งตรงนี้ เดินมองดูสิ มีเห็ดไหม ขับรถหาเห็ดพี่น้อง ที่นี่พอละขับรถหาเห็ดนี่ อยู่ตรงไหนนะ เห็ดมันจะอยู่ตรงไหนนะ ไปเรื่อยๆแอนแอนมาบะบะนี่สิงบะ เขาว่าเห็ดมันบ่อยู่เลือกดอกมันอยู่บะบะนี่ล่ะ หาเบิ่งก่อน คนโชคร้ายไปเก็บเห็ดกับพ่อขี่ คนโชคดีไปขี่กับพ่อเห็ด มันสิโชคร้ายหรือโชคดีก็จังมาเบิ่งกัน เดี๋ยว เดี๋ยวปูยางไปเบิ่งนี่จะเข้ากัน เออ โอเค แต๊ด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 ขอปลาแป๊บนึง ปลานี่มีบ่